คุณผู้ชมคะ ตอนนี้กำลังย่างปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกแห้งค่ะ ปลาหมึกแห้ง ไม่มีที่เคลียร์วะป้า อุ้ย โทรศัพท์พูดได้มาก
สวัสดีจ้า
หอมหอม
ที่บอกล่วงหน้ากันนะอาทิตย์หน้ากี้ห้ามไปไหนนะกี้ต้องไปเรื่องที่ขยายอุทธรณ์ที่
อืม ค่ะค่ะค่ะจ้าจ้า จ้า
ห้ามไปไหนไม่นะเพราะของพี่มันครบอุทธรณ์ขยายไอ้ครบฎีกาที่25
โอ้
ขยายครั้งที่หนึ่ง
อืมอืม ต้องไปก่อนวันที่25
คุณผู้ชมคะ
ก่อนดีอาทิตย์หน้า
ที่เคลียร์บ่มีเอา นี่แหละมาเคลียร์
9เริ่มวันจันทร์
เคลียร์กลับด้าน
วันที่ 2 23เลยดีไหม
โอ้ย หอมหอมหอม
สอง 23
หรือจะไปที่20เลย
ปลาหมึกปลาหมึก
วันที่25
วันที่20มันเป็นวันอะไรพี่
19จันทร์20อังคาร21พุธ22พฤหัส23ศุกร์24เสาร์25อาทิตย์
อืม
ไปยื่นก่อนทั้ง2วันดีนะ
เออเออเออไปล่วงหน้าก่อนเผื่อผิดพลาด
วันที่22ดีไหม
22คุกกี้พารัฐขึ้นศาลพี่
โอเค
แล้วก็น้องจูนขึ้นศาลแล้วก็ไอ้รัฐขึ้นศาลเด็ก
โอเค คุณผู้ชมคะ ได้แล้ว
จะจูนแล้ว
อืมอืมแต่ว่ารัฐจะขึ้นศาลเด็กวันที่22
22
อืม
23เป็นตรงอะไรนะ
ดูปฏิทินดูที่ดูปฏิทิน
ที่เดี๋ยวนะ19จันทร์20อังคาร19จันทร์20อังคาร20พุธ22พฤหัส23ศุกร์
โอเค
23ศุกร์
ได้แล้วคุณผู้ชม
จะไปถ้าไป21จะเป็นอะไร
21เป็นวันอะไรพี่
วันพุธ
เออเออเอาตกลงเป็นวันพุธนะโอเคโอเค
เผื่อไว้หน่อย
จ้าจ้าจ้าโอเค21นะ
22ที่ไป
โอเค
ศาลเยาวชน
ค่ะค่ะ
ส่วน22ที่จะดูแลจูนเองแล้วพี่มีหลายเรื่อง
จ้าจ้าจ้า
ที่เยอะลงตุ้มเต็มหมดเลย
อ่ะพี่ถ้า
คุณผู้ชมคะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยปลาหมึกของเรา มามามากินด้วยกันค่ะ ดูสิจะอร่อยจะหวานไหม หอมหวานกินกับข้าวเหนียวค่ะคุณผู้ชม นี่ ชมดู อร่อยอร่อย คุณผู้ชมคะ จะเอาไปปั่นก็ได้นะ ไปปั่นมีเครื่องปั่นนะคะ นี่ค่ะ ปั่นให้เขานิ่ม อร่อยมากค่ะ ปลาหมึกย่างหอมๆ ขอบคุณนะคะ อร่อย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 ค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณค่ะ ให้เราไปทานปลาหมึกย่างกับข้าวเหนียวให้เต็มที่ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย